ครับ สวัสดีครับ พวกเราทีมงานเรดคาร์นะครับนำรถยนต์เจ้ามาด้าสองคันนี้นะฮะมาส่งมอบให้กับลูกค้า คือคุณเจมส์ถึงบันไดบ้านเลย เป็นยังไงบ้างฮะเห็นรถครั้งแรกเนี่ย
สวยค่ะถูกใจ
สวยถูกใจเลยเนาะเหมือนพี่ส่งให้เลยไหมในรูปโทรศัพท์เหมือนเลยเนาะ
เหมือนค่ะเหมือนค่ะ
รับรถจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ
ศูนย์บาทครับ
ศูนย์บาทจองไหม
ฟรีดาวน์ครับ
จอง
ศูนย์บาทครับ
วันนี้รับรถไม่ได้จ่ายอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้จ่ายอะไรเลยครับผม
เวลาสอบถามอะไรไปก็คือเซลล์ก็จะตอบตรงคำถาม
อืม
ติดขัดอะไรเซลล์ก็จะบอกว่าเราจะต้องทำแบบไหนได้บ้างตรวจสอบแบ็คลิสต์หรืออะไรต่างๆ
อืม
เซลล์ก็แนะนำได้ดี
คิดว่ามันมีจริงไหมในโลกใบนี้
อืม
แบบเนี้ย
ไม่มีแล้วครับ
ส่งถึงบ้านผมคิดค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่คิดครับ
ไม่คิดนะครับ
ครับ
แล้วก็เราอยากเห็นอะไรเซลล์ก็ถ่ายรูปมาให้เราประทับใจค่ะ ประทับใจในสินค้า
ขอบคุณค่ะ
ประทับใจในการบริการ ครั้งหน้าถ้าเกิดมีใครสนใจก็จะบอกไปว่าให้ใช้บริการเรดคาร์
ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับเลือกใช้บริการเรดคาร์นะครับแล้วให้เรดคาร์ได้ดูแลท่านนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
บอกแล้วใช่ไหมครับ
เลือกรถให้เลือกเรดคาร์
สวัสดีค่ะตัวเล็กๆค่ะนะคะ เดี๋ยวมาถามความพึงพอใจลูกค้าหน่อยนะคะ ว่าซื้อรถที่นี่ประทับใจยังไงนะคะ สวัสดีค่ะน้องโบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะซื้อรถที่เรดคาร์น้องโบมีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ค่ะรถที่นี่นะคะออกง่ายมากแล้วก็มีตัวเลือกเยอะมากค่ะแล้วรถก็สวยที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจรู้สึกดีใจนะคะที่ได้ออกที่นี่
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบรถให้เจ้าของตัวจริงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องโบค่ะแค่นี้แหละลูก สวัสดีค่ะ ตัวเล็กๆค่ะนะคะ วันนี้ได้มาส่งรถนะคะ นอกสถานที่ถึงที่นี่ที่ไหนคะพี่
น้องใหญ่จ้ะ
หนองใหญ่นั่นเองชลบุรีนะคะ มาส่งรถนะคะ ถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ออกรถเพียงศูนย์บาท เดี๋ยวเรามาถามความพึงพอใจลูกค้านะคะ ว่าซื้อรถที่เรดคาร์ประทับใจยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อย
ค่ะ
ค่ะ ซื้อรถที่เต็นท์เรดคาร์ประทับใจยังไงบ้างคะพี่
ซื้อรถที่นี่
ค่ะ
เอ่อ ออกง่ายเป็นแม่ค้าก็ออกง่ายค่ะ
ค่ะ
แล้วราคาก็โอเคสภาพรถก็พร้อมใช้งาน
ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ออกรถใช้เงินออกรถไหมคะพี่
ศูนย์บาทค่ะ
ค่ะ มีบริการส่งมอบถึงที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้แนะนำที่เรดคาร์เลยนะคะ
จ้า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อ้อย ขอบคุณค่ะ
เริ่มนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทิปนะคะ มาปล่อยรถ Isuzu D-Max นะคะ คันหล่อนะคะ ให้กับน้องอดิศรนะคะ เรามาถามความพึงพอใจของน้องเนาะว่าน้องรับรถคันนี้สวยถูกใจหรือเปล่าค่ะ
ถูกใจมากเลยครับแบบโอ้บริการดีมากเลยครับด้วยคำคำแนะนำพี่เขาดีมาก
อ่า ครับโอเค
เพิ่งซื้อรถคันแรกเลย
เพิ่งซื้อรถคันแรกด้วยนะคะ
ครับ
โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณน้องอดิศรมากนะคะ ที่ไว้ใจให้พี่ทิพย์ดูแล ขอบคุณนะคะ
ครับครับผมครับ ครับ โอเค
จ้ะ